เปิดไฟเลยเฮีย
โอ้ยกลัวกันเองซะแล้วพวกเรานี่
กลัวกันเองซะแล้ว
กลัวทำไมละมาด้วยกัน
ครับผมครับผม
ใช่ไหมเขาบอกอย่าไปกลัวผีผีไม่น่ากลัว
ใช่ครับผม
ไม่น่ากลัวอะไรเมื่อคืนนี้นอนไม่ได้ทั้งคืนเลย
นอนไม่ได้ทั้งคืน
เออนอนไม่หลับทั้งคืน
แสดงว่าผีหลอกใช่ไหมฮะ
โดนผีอม
เดจะ
น่ากลัวมากเลยอ่ะ
น่ากลัวมาก
โดนผีอะไรนะ
โดนผีอม
แสดงว่าคุณเนี่ยโดนผีคนไทย
ฮะถ้าโดนผีอมนี่ผีไทยเหรอ
ผีไทยคือผีอม
แล้วถ้าโดนผีฝรั่งอ่ะ
ผีฝรั่งนี่ผีโมก
ผี
อ๋อถ้าผีคนไทยนี่ผีอม
ใช่
แต่ถ้าผีฝรั่งนี่ผีโมก
ผีโมก
อ๋อเมื่อวานนี้ผมก็เจอผีเหมือนเหมือนกัน
เป็นผีอะไรอ่ะ
ไม่แน่ใจว่าเป็นผีอะไร
เออ
ลักษณะมันเป็นยังไง
ลักษณะหน้ามันแยกกัน
หน้าแยกเลยหน้าแหกเลยวะ
หน้า หน้าแหกเลย
โอ้โห
โอ้โหน่ากลัว
หน้าแหกเลย
เจอจัดจะเลยป่ะ
จะจะเลย
เหรอ
อยู่ต่อหน้าอย่างนี้เลย
โอ้โห
เหรอน่ากลัวมากเลยอ่ะ
หน้ามันแหกเป็นสองซีก
เละ
หน้าแหกเป็นสองซีก
ใช่
มันมีผมไหม
มีผมด้วยอยู่ตรงกลางแบบว่าปกคลุมบนใบหน้าไปหมดเลย
ปกคลุมบนใบหน้า
ใช่
ผมมันเป็นยังไงอ่ะ
มันจะหยิกหยิกหน่อย
จะ
ผมยิกยิกเหรอ
ใช่
หน้าแยกแยก
หน้าแยกแยก
มันมีเลือดไหม
ไม่มีเลือด
ไม่มีเลือดเหรอ
ใช่แต่แต่ผีตัวนี้มันแบบทะเลนทะเลนยังไงไม่รู้
ทำไมอ่ะ
มันเป็นผีขี้เล่นเหรอ
เออ
ยังไงวะ
แลบลิ้นใส่ตลอดเวลา
โอ้โหแสดงว่าเป็นผีมานานนั่นน่ะ
ใช่
แลบลิ้นเลยเหรอ
แลบลิ้นเลย
แล้วลิ้นลิ้นมันยาวไหม
แล้วพี่
มิ
หรือว่ามันแล้วแต่ผี
ก็แล้วแต่ผีแต่ที่ผมเจอมันจะสั้นๆหน่อย
เหรอ เหรอ
มันจะเม็ดเม็ดแบบ
เม็ดเม็ดเฮียอะไรเม็ด อะไรของมึงอ่ะ
อ๋อลิ้นลิ้น
เออ
ลิ้นลิ้นมันจะแบบยาวๆนิดนึง
อ๋อแล้วแต่บางตัวบางตัวก็สั้นบางตัวก็ยาว
อ๋อ
ใช่
อ๋อ
แล้วผีผีที่เจอเนี่ยมันเน่าไหม
ผม มันก็น่าจะตายมาหลายวันแล้วนะ
ตายมาหลายวัน
เออ
ทำไมอ่ะ
กลิ่นมันเหมือนฮานามิมากเลย
ผีอะไรวะกลิ่นเหมือนฮานามิ
กลิ่นมันแปลกๆผมก็เลยอยากจะพิสูจน์มัน
รู้ได้ไงว่ามันเหม็นน่ะ
ก็เลยแหวกปากมัน
โอ้โห แหวกปากผีเออ
ใช่ แล้วเอานิ้วสอดเข้าไปดู
สอดกี่นิ้ว
โอ้โห
โอ้โห นี่มึงสอดไปสามนิ้วเลยเหรอ
ใช่
เหรอ
พอชักออกมา
เป็นไง
โอ้โห เหนียวติดมือมาเลย
เออ
อ๋อ ไอ้ที่ล้วงไปนี่คือเป็นผีใช่ไหม
เป็นผี
แล้วทำไมไม่ไม่วิ่งหนีวะ
จะวิ่งหนีได้ยังไงมันประชิดต่อหน้าอย่างนี้เลยพี่
ทำไงวะคราวเนี้ย
ผมเลยตัดสินใจเลย
ทำยังไงอะ
เลียแม่งเลยเฮีย รู้แล้วแล้วรอดไป
คนบ้าเลยไปเลียผีบ้าเหรอ
โอ้เลีย